โอเค สวัสดีครับอ่ะพอดีได้เครื่อง สั่งตัว Cleaver มาใหม่นะครับ ขอลอง Cleaver สักหน่อยนะครับ อันเดิมเนี่ยนะครับ ผมมี Cleaver ตัวนี้อยู่ นะครับ ตัวนี้นะครับก็ใช้มานานแล้วนะ ของ Tamtech นะครับ นี่ตัวนี้นะครับ TC6S นะครับ เป็น Fiber Cleaver นะครับ ใช้ดีมากเลยนะครับ พอดี แต่เนื่องจากมันมีอยู่เครื่องเดียวเนาะก็เลยสั่ง นะครับ มาใหม่จาก Shopee นะครับ จากจีนนะครับ สั่งมาอีก 2 ตัว นะครับ ก็ ยังไม่เคยใช้นะเนี่ยของเพิ่งมาถึงนะครับ เรามาดูกันนะครับอย่างตัวนี้นะครับ ตอนนี้เป็น Fiber Cleaver นะครับ เหมือนกันนะ ก็ด้านในนะฮะก็จะเป็นตัวเล็กๆนะถ้าเทียบจากตัวเดิมนะ มีกล่องใส่เหมือนเดิมนะครับ ก็ถ้าเทียบจากอันเดิมเนาะถ้าดูจากเทียบจากอันเดิมเนี่ยนะครับ ก็ตัวค่อนข้างใหญ่กว่านะนี่นะครับ คนละเรื่องเลยนะครับ ประมาณนี้นะครับ อันนี้ นะ ครับ ก็เรามาลองดูกันนะครับ ว่ามันโอเคไหมนะครับ ผมก็ยังไม่เคยใช้นะเพิ่งแกะกล่องเลยตัวนี้นะครับ เดี๋ยวจะลอง splice นะครับ โดยใช้เครื่อง Tamtech ตัวนี้นะครับ เป็นตัว splice เนาะ Fusion นะครับ เป็นตัว Fuse นะครับ เดี๋ยวมาลองนะครับ ก็ จะลองตัดจากตัวนี้ก่อนนะครับ ผมมีสายอันนี้นะครับ เดี๋ยวก็จะลองต่อจากตัวนี้เนาะ ในสายตัดมา test นะครับ เอาไว้ test นะครับ ก็ซื้อตัวนี้มาด้วยนะครับ ซื้อตัวคีมปอกนะครับ มาด้วยเหมือนกันนะครับ ตัวนี้ นะครับแต่คีมปอกนี่ไม่แน่ใจนะครับยังมันต้องน่าจะต้องปรับนะครับ ผมว่า เดี๋ยวขอลองดูกันนะครับ ลองคีมใหม่เลยแล้วกันนะครับ โอเคนะ โอเคนะครับ ลองต่อสายนะครับ โอเคนะครับ ก็ลอง คีมนะครับ ลองคีมใหม่นะ ไม่ได้ใช้คีมเก่านะครับ โอเคไหมโอเคนะ ครับคีมใหม่โอเคเลยนะครับนี่นะครับแล้วลอง ฟิลดูเครื่องนี้นะครับ มันใช้ยังไงเนี่ยไอตัวเนี้ยผมยังใช้ไม่เป็นนะ มันต้องกดก่อนไหม หรือว่ามันกดอ่ะเดี๋ยวลองดูแล้วกันนะครับ นะครับ มันก็ล็อกอย่างนี้ได้นะ ข้อดีคือเนี่ยครับ มันล็อกอย่างนี้ได้นะครับ มันล็อกเนี้ยนะครับ เนี่ยอันใหม่อย่างเงี้ย มันล็อกอย่างเงี้ยได้ง่ายนะครับ โอเคเลย โอเคเลยนะครับ เนี่ย ง่ายขึ้นกว่าเดิมเยอะเลยนะครับ ตัวนี้ อันนี้ นะครับอ่ะลองนะครับ ดูว่ามันง่ายกว่าเดิมไหมนะฮะ อ่ะอันนี้ผมมีสายหนึ่งคอตรงนี้นะครับ สายดอกวาย เดี๋ยวปอกก่อนนะครับ ปึ๊บ นะครับปอกออกมา ประมาณนี้ ปอกออกมานะ ก็ซื้ออันนี้มาเหมือนกันนะครับ ตัวตัดใหม่หมดนะครับ ลองซื้อมาทั้งเซ็ตนะครับ เอาไว้แบบเผื่อมันเสียนะ จริงๆไม่เผื่อเสียหรอกเผื่อหายนะครับ <laughs> มันชอบหายนะ อ่ะโอเคนะครับอ่ะ ก็ตัวนี้ก็ซื้อมาใหม่เหมือนกันนะครับ ไปไหนแล้ว ไปไหนแล้ว อ้าวกล่องเมื่อกี้ ไปไหนล่ะ อ๋อนี่ ตัวนี้ ตัวปอกก็ซื้อมาใหม่เหมือนกันนะครับ นี่ตัวนี้ สีเดียวกันเลย นี่ ของเพิ่งใหม่ของใหม่เลยนะซื้อมาใหม่สองอันนะครับ อันเดิมก็มีอยู่นะครับอ่ะผมจะลองเดี๋ยวผม ใส่เคเบิลก่อน ไหนๆก็ test นะครับ test ให้มันเหมือนจริงเลย <laughs> นี่นะใส่ตัว สลิปนะครับสลิปหนาเนาะนี่ใส่ตัวนี้นะครับใส่สลิปหนา แล้วก็ลองปอกดูนะครับนี่ อ้าวทำไมตันเว้ย ไม่ออก อ๋อออกละ โอเคครับ อ่ะ โอ้ใช้ได้เลยนะครับใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้นะครับใช้ง่ายด้วยนะครับ500กว่าบาทนะครับสองอันเนี่ยซื้อมาสองอันเนี่ยนะครับประมาณสัก800กว่าบาทนะ อ่ะปอกสายก่อน ครับ ปอกง่ายขึ้นเยอะเลยนะครับ อ่ะผมลอง อันนี้เนี่ยเสียดายอย่างเดียวคือมันไม่มีที่เก็บอ่ะ มันไม่มีที่เก็บตัวไฟเบอร์นะครับ อันนี้ง่ายมากนะครับนี่ วางนี่ โอ้โหนี่นะครับมันไม่มีที่เก็บนะครับต้องบอกต้องหาที่เก็บนี่นะครับสไปสาย อ่ะลองว่างนะครับ คือจริงๆแล้วในการฟิวพวกนี้นะครับ หัวใจสำคัญเลยคือไอ้พวก cleaver นี่แหละนะครับถ้ามี cleaver ดีๆนะครับคมๆนะ ในการฟิวพวกนี้นะครับจะใช้เวลาน้อยมากเลย นะครับมันลักษณะของการตัดเนี่ยมันจะคมไหมเนี่ยตัดค่อนข้างคมนะครับ ไม่มีแตก นะครับเนี่ย 0.01 นะครับ คือมันตัดดีมากเลยมันเพราะว่าของใหม่ด้วยมั้งนะครับเนี่ยไอ้ตัวเนี้ยผมชอบมากเลยเพราะอันเดิมเนี่ยนะครับมันจะแบบเวลาที่เราตัดสายที่เป็นสาย ไอ้ pad อย่างเงี้ยเราเอาสาย pad มาใช้อย่างเงี้ยครับมันจะแบบไม่ค่อย มันไม่ค่อยเข้าที่เท่าไหร่นะครับเนี่ยเวลาวางเนี่ยนะครับเนี่ยมันไม่ค่อยเข้าที่เท่าไหร่นะครับ แต่ถ้าเป็นแบบนี้มันง่ายมากเลยนะครับ ก็ด้วยตัวกดแหละมันต่างกันที่ตัวกดตัวนี้นะครับเนี่ยไอ้นี่ตัวกดตัวเนี้ยนะครับ ไอ้นี่มันเป็นแบบ เหล็กทับอย่างเงี้ยครับมันก็จะเข้าง่ายนะครับอย่างนี้ลองดูนะครับ โอเคนะครับผมปลดอันนี้ก่อนนะครับเวลาที่จะปลดนะปลดอันแข็งก่อนปลดอันอ่อนก่อนนะครับ ปลดอันอ่อนก่อนนะครับแล้วก็ขึ้นมา อย่างนี้นะครับ ไม่ต้องสนใจเขานะครับเนี่ย นะครับสไปนะครับประมาณนี้ นะครับแล้วก็ นะครับ อบเขานะครับ เนี่ยตัวเนี้ยนะ มันเข้าง่ายดีนะครับตัวนี้ชอบดีนะครับตัวนี้300หรือ500ว่ะ อันนี้น่าจะ300กว่าบาทนะครับตัวนี้ ชอบเลยชอบเลยในการตัดนะครับ ผม สัก2รอบนะครับ มันสลิปใหญ่นะครับสัก2รอบ จริงๆต้องใส่ไอ้ตัวท่อหดด้วยนะครับนี่ใส่ท่อหดนี่ด้วยนะครับ อันนี้คือแบบเส้นเราฟิวเส้นที่เป็นเส้นใหญ่นะครับเส้นที่เป็นสายพวกผัดเนาะ โอเค ปึ๊บนี่เอาวางไว้นะครับ ประมาณนี้นะครับ โอเค นี้เดี๋ยวลองอีกเส้นหนึ่งนะครับลองเป็นแบบเส้นเล็กนะครับลองแบบเส้นเล็ก แบบนี้เป็นแบบสาย pigtail นะครับ อันนี้สาย pigtail คือสายเส้นเล็กๆแบบนี้ นะครับ เดี๋ยวเราลองฟิวตัวนี้ดูนะครับ ผมอาจจะมีตัวนี้ เอาไว้ซ้อมมือนะอุปกรณ์พวกนี้นะครับจริงๆก็ไม่ค่อยได้ทำเองหรอกนะครับให้ช่างทำนะครับเดี๋ยวช่างเขาจะตกงาน เราก็หางานให้ช่างนะครับแล้วให้ช่างเขาฟิวให้นะครับ แต่เราก็แบบเอาไว้ซ่อมงานเฉยๆนะครับสำหรับเราเองอะนะ สมมติเราจะฟิวแบบนี้นะครับเราจะลองดูนะ ครับ สายเล็กเดี๋ยวนี้ ปึ๊บ เลยนะครับอันนี้สมมติเราปอกสายมาเรียบร้อยแล้วนะครับจาก คอนะครับ เดี๋ยวผมจะลองอีกอันหนึ่งอันนี้โอเคแล้วนะครับผมชอบสรุปคือชอบตัวนี้นะวางไว้ก่อน นะครับอีกตัวหนึ่งนะครับ อีกตัวหนึ่งที่สั่งมานะครับก็คือตัวนี้นะครับคือตัวนี้เคเบิลตัวนี้อันนี้ทั้งเซตประมาณ500นะครับ ผมสั่งมาทั้งเซตประมาณ500ตัวนี้มันมาพร้อมกับเซต2อันนี้นะครับมากับเซต2อันนี้นะครับประมาณ500บาท นะครับ เดี๋ยวจะลองสไปร์นะครับเดี๋ยวลองสไปร์ตัวนี้ดูนะครับ มีแถมอะไรมาด้วยก็ไม่รู้เนี่ยนะครับใช้ไม่เป็นเหมือนกันนะไอ้ตัวนี้ นะครับ อะไรไม่รู้ใส่ไปก่อน นะครับเดี๋ยวลองดูตัวนี้ก่อน ดูว่ามันโอเคไหม นะครับ ลองปอกด้วยตัว เนี่ยมันไม่มีกล่องเนาะ เนี่ย มันไม่มีตัวกล่องเก็บอ่ะมันต้องสั่งมาต่างหากนะไอ้ตัวนั้นมี โอเคเดี๋ยวลองปอกก่อนนี่สายนี่ปอกโอเคเลยนะ เนี่ยโอ้โหสายปอกง่ายมากเลย ชอบ ก็ทำความสะอาดนะใส่ <laughs> ผมก็มั่วทำของผมไปนะครับอันนี้ก็แบบเดียวกันเนาะ ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะอย่างเงี้ยผมไม่ค่อยชอบนะครับ ก็คือแบบเดิมที่เรามีแหละอย่างเงี้ย โอเคครับก็เด้งเองนะ โอเคนะครับอ่ะ ฟิลดู เอียงอยู่มันเอียงครับ อ่ะประมาณนี้แหละ นะครับอ่ะอีกอันหนึ่งอีกด้านหนึ่ง อ่ะไม่ใช่นี่สิ เส้นนี้ แซบไม่เห็นนะ ดูนะครับ สนุกดีนะ ซ้อม อ่ะนะครับเส้นนี้ กลัวปักตีนมากเลย ตัวนี้ อ่ะลองฟิลดูนะครับมันก็อาจจะแบบไม่ได้ใส่ ตัวสลิปนะครับตัวนี้ สลิปเล็กก็มีแหละนะครับมีเยอะเลยนะครับซื้อมาไว้ test อันนี้รู้สึกมันไม่ตรง อ่ะ ดูสิ นะคมนะครับค่อนข้างคมนะโอเคเลย แต่ฝั่งนี้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ 0.2 0.01 โอเคนะครับง่ายขึ้นนะครับคือเวลามันมีตัว Cleaver ที่คมๆเนี่ยนะครับ
เยอะต้องซื้อเซ็ตแอร์พอดไม่ขายดีค่ะ
มันทำให้เราแบบ ทำงานได้ค่อนข้างเร็วขึ้นนะครับหัวใจสำคัญมันเนี่ยอ่ะนี่สายพวกสไปนะครับ ปึ๊บเปิดดูนะครับ นี่นะครับ กดกิบนะครับเนี่ยต่อสาย นะครับฟิวสายพวกนี้นะครับได้ค่อนข้างดีนะ โอเคประมาณนี้อ่ะเรากลับมาดูตรงนี้กันนะครับ สรุปแล้ว2อันใช้ได้โอเคนี่นะครับ นะครับ ก็ใส่เวลาใส่เราก็ใส่ตัวไอ ตัวนี้นะ จริงๆเราต้องใส่ตัว ท่อหดนะครับตัวหดอย่างเงี้ยนะครับก็ต้องใส่รอไว้ก่อนนะ นี่ใส่ไม่ได้ละใส่ได้อยู่ นะ เนี่ยเราก็ใส่ท่อหดอย่างเงี้ย จริงเราก็เราฟิวเราก็ใส่ท่อหดเนาะเราต้องใส่ไว้ก่อนนะตอนแรกนะครับอันนี้ผมไม่ได้ใส่ไว้คือตั้งใจไม่ใส่แหละนะครับ แล้วก็ยิงใส่ท่อหดซะนะครับฟิวสายพวกนี้นะ ก็ม้วนไว้ โอ้สวยงามนะครับใช้ได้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 นะครับซื้อมาไม่เสียตังค์เปล่านะครับโอเคเลย ใช้ได้นะก็อยากรู้เหมือนกันไอ้ตัวที่มันเป็นหลายๆพันเนี่ยมันน่าจะดีกว่านี้เยอะเลยมันมีตัวที่เป็นออโต้อะไรเงี้ยนะครับนี่แต่นี้ก็โอเคถือว่าใช้ได้นะครับ2ตัวนะฮะตอนนี้มี2ตัวแล้ว จากอันเดิมอีกตัวหนึ่งอันเก่าอีก1ตัวนะครับหนึ่งอันนะ อันนี้เป็น SKL 60S นะครับอันนี้ CC 6S นะครับอันนี้เป็น SKL 64นะครับแต่ถ้าถามว่าชอบตัวไหนนะผมชอบตัวนี้นะครับความง่ายผมชอบตัวนี้ นะครับผมชอบตัวนี้โอเคไหม ประมาณนี้ครับสวัสดีครับ